รวบหนุ่มเลี้ยงเป็ดปาดคอคนตายเสร็จไปขอเงินตำรวจหวังหลบหนีสุดท้ายไม่รอด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พันตำรวจเอกยุทธนาไตรทิพย์ผู้กำกับสภ.สตึก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมชุดสืบสวนตามไปควบคุมตัวนายวินิต หรือเชียงคำภารัตน์อายุ สี่สิบแปด ปี และนางสาวอภัชราเพชรนิวอายุ สามสิบ ปีสองสามีภรรยา ขณะเดินอยู่ริมถนนสายสตึกแคนดง หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่านายสมบัติวงศรีแก้วอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาเหตุเกิดที่บ้านโนนยางหมู่แปดตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาคืนที่ผ่านมา ซึ่งจากการสอบสวนนายเชียงให้การรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่านายสมบัติจริง จากนั้นตำรวจได้พาตัวสองสามีภรรยาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุโดยระหว่างการทำแผนนายเชียงคนก่อเหตุได้เผลอพูดว่าภรรยาเป็นคนยื่นมีดให้ปาดคอตำรวจจึงควบคุมตัวภรรยามาเป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่ง คน นายเชียงเล่าว่าตนกับภรรยามาสมัครงานกับเจ้าของเป็ด และเพิ่งมาทำงานเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งได้หกวันแต่ถูกนายสมบัติซึ่งเลี้ยงก่อนหน้านี้ดูถูกว่าเลี้ยงเป็ดไม่เป็นมาทุกวันก่อนเกิดเหตุนายสมบัติเมาสุรามาด่าพ่อแม่ของตนเสียหายพยายามอดกลั้นเอาไว้แต่ทนไม่ได้ตอนที่นายสมบัติมาด่าภรรยาของตนที่ตนรักมากที่สุดประกอบกับภรรยาบอกว่าสั่งสอนมันหน่อยจึงคว้าเอาค้อนปอนตีเข้าศีรษะหนึ่งครั้งจนนายสมบัติล้มลงจากนั้นภรรยาได้ยื่นมีดกรีดยางให้จึงเอาไปปาดคอสี่ครั้งแล้วหนีออกจากที่เกิดเหตุจากนั้นได้เดินเท้าไปที่อบต.ท่าม่วงอำเภอสตึกเพื่อขอนอนพักจนรุ่งเช้าไปแจ้งหน่วยกู้ชีพว่าไม่มีรถจะไปโรงพยาบาลตามหมอนัดที่จังหวัดนครราชสีมาจากนั้นหน่วยกู้ชีพจึงพาตัวไปส่งไว้ที่สภ.สตึกอำเภอสตึกเพื่อให้ตำรวจหาทางช่วยเหลือ พอไปถึงสถานีตำรวจจึงไปขอเงินเป็นค่ารถต่อมาตำรวจได้ยื่นเงินให้จำนวนห้าร้อยบาทก่อนที่ตนจะเดินออกไปก็จะไปหากินข้าวกระทั่งตำรวจตามมาจับกุมดังกล่าว ขณะที่นายจำนงรังพึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งเล่าว่าตนขนเป็ดจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวเดินทางจากพิษณุโลกเพื่อตระเวนเลี้ยงเป็ดตามทุ่งนาจ้างคนเลี้ยงหนึ่งคนแต่ไม่พอ จึงรับสมัครรับมาอีกสองคนคือสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุส่วนสาเหตุตนไม่ทราบสิ่งที่ตนเจ็บช้ำมากที่สุดคือหลังเกิดเหตุไม่มีใครดูเป็ดทำให้เป็ดกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวหายไปทั้งหมดไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน เพราะไม่มีใครต้อน หลังทำแผนตำรวจตั้งข้อหาสองสามีภรรยาฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป